เดี๋ยวหมากัดนะ หมาเห่าแล้วหมากัดนะ เห็นว่าหมาเห่าแล้วน่ะ โอ้อยู่วัดโคคานครับสุพรรณบุรีมารับพี่ลำธารใช่ไหม <laughs> ยักหน้าด้วยแหมเออรอรับพี่ลำธาร เอ้ยดูดูน้องจิ๊กจิ๊ก น้องกุ๊กกุ๊กกุ๊กใช่ไหม ทุกครับพระพระใช่ไหมทุกครับพระ พระเยอะเลยทุกครับพระโน่นเนี่ยนะทุกครับพระครับ ไหนทุกครับนี่ทุกครับพระโอ้โหถวายบังคมพระเจ้าค่ะเลยอ่ะอ๋อใช่แล้วครับทุกครับพระ อ่า อ่าอ่าทุกครับพระทั่ววัดเลยเนาะ โอ้ใส่ชุดนอน เพิ่งตื่นนอนน้ำก็ไม่ได้อาบมอมแมมเลยนี่ มาดูน้องกุ๊กกุ๊กใช่ไหมใช่ไหมครับดูน้องกุ๊กกุ๊ก ไก่กุ๊กกุ๊ก อ่า อ่าอ่าไม่แกล้งเขาสิลูกหยิบหินแล้ว โดนเขาเขาก็เจ็บสิครับ เขาเจ็บนะ ปาใส่เขาเขาเจ็บเออเก่งมากปรบมือหน่อย <laughs> ไม่ต้องปาเก่งมากลูก เออเขาเจ็บ ดูเฉย ไม่ต้องปาเขาเจ็บ เขาเจ็บอะขว้างเขาเจ็บนะ น้องเขากุ๊กกุ๊กเขาเจ็บนะครับอ่า หินหินครับทุกครับทุกครับ ขอโทษก่อนขอโทษก่อนไม่ไม่ขว้างครับไม่ขว้างขอโทษครับ ขอโทษครับไม่ขว้างครับ อ่าเดินมาไหนดีครับ เดินมาไหนดีครับ ไปไหนกันดี ไปไหนกันดีครับ ชี้สิไปไหนดี ไปไหนดีครับ ไปแล้วเดินไปไกลแล้ว นู่นพี่ลำธารมาแล้วเห็นเปล่าพี่ลำธารอยู่นู่น เห็นเปล่าพี่ลำธารมาแล้วน่ะแต่ไกลเลยเห็นเปล่านู่นน่ะวิ่งมาแล้วระวังรถ ดีใจดีใจเจอพี่ลำธารดีใจ อ่าน้องวิ่งมาหาแล้วเร็วพี่ลำธาร
รู้แล้วล้าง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 เละเละเละ
สวัสดีครับยัง
สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่ลำธารก่อนเร็ว
เละเละเละเลอะ